สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการรู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าว ประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สอบรมธาตุรู้นะครับรุ่นที่ ยี่สิบสาม ซึ่งรุ่นที่ ยี่สิบสาม นะครับเราก็จะไปจัดกันนะครับที่ภูเก็ต นะครับก็เป็นการจัดในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับภูเก็ตนะครับ นะครับสำหรับคอร์สภูเก็ตนะครับเราก็จะมีกำหนดการในการจัดเนี่ยนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยที่เราสถานที่ที่เราจะจัดนะครับก็จะเป็นที่เดิมนะครับนะครับก็คือครัวกันเกลานะฮะครัวกันเกลา ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของม.ราชภัฏภูเก็ตนะครับจังหวัดภูเก็ต สำหรับคอร์สนี้นะครับเราก็จะนะครับรับสมัครนะครับ รับสมัครจำนวน สามสิบ ท่านนะครับ สำหรับ ค่าใช้จ่ายในการอบรมและค่าอาหารนะครับสำหรับคอร์สนี้ก็จะไม่มีนะครับเช่นเดิมนะครับ โดย ญาติธรรมนะครับมีญาติธรรมอยู่อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็ได้เห็นประโยชน์ในการที่ไปอบรมในครั้งนี้นะครับได้รวมรวมกันนะครับในการที่จะเอาค่าใช้จ่ายในในส่วนนี้นะครับซึ่งญาติธรรมกลุ่มนี้ได้เห็นความสำคัญนะครับก็เลย เชิญผมไปบรรยายนะครับดังนั้นเนี่ยก็ สำหรับค่าอาหารและค่าอบรมก็จะไม่มีนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการรับสมัครนะครับก็เช่นเดิมนะครับท่านก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านนะครับ เขาจะก็จะเข้าไปในรายกลุ่มของการรับสมัครของการอบรม คอร์สธาตุรู้รุ่นที่ ยี่สิบสาม นะครับพอเข้าไปปุ๊บนะครับก็ขอให้แจ้งชื่อ นามสกุล และก็เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อได้นะครับ นะครับท้ายท้ายนี้นะครับก็ขอให้ ญาติธรรมทุกท่านนะครับก็มีดวงตาเห็นธรรมนะครับแล้วก็เข้าถึงธาตุรู้แล้วก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะครับ นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับ